สวัสดีครับ วันนี้พวกเราชาวไซตรอน ขอเชิญทุกคนมาทำความรู้จักกับ ZOOM:BIT วิทยาการหุ่นยนต์เดินตามเส้นสุดแบ๊วตัวนี้ เป็นหนึ่งในชุดการเรียนรู้ที่ใช้บอร์ด MICRO:BIT ZOOM:BIT มาพร้อมคู่มือสำหรับการเรียนรู้ทั้งหมด 10 บทเรียน โดยแต่ละบทมีขั้นตอนการสอนที่ละเอียดและเข้าใจง่าย ชนิดที่ว่าแทบจะจับมือทำกันเลยก็ว่าได้ ด้านอุปกรณ์ต่างๆ ก็ให้มาอย่างครบจบ ไม่ว่าจะเป็นหมุดน็อตกาว หรือแม้กระทั่งไขควง ZOOM:BIT ถูกออกแบบมาให้เรียนรู้พื้นฐานการสร้างหุ่นยนต์ โดยตัวกล่องมีคุณสมบัติเป็นโครงหุ่นยนต์ มีการ mark จุดสำหรับติดตั้งอุปกรณ์แต่ละตำแหน่งอย่างชัดเจน คุณจะได้เรียนรู้การใช้งานเซ็นเซอร์ตรวจจับเส้น เซ็นเซอร์อัลตราโซนิก การควบคุมเซอร์โวมอเตอร์และ DC มอเตอร์ รวมไปถึงการประยุกต์ใช้เลกาบิต ทางด้านส่วนของการเขียนโปรแกรม ใช้เป็น Microsoft MakeCode Editor ซึ่ง MakeCode Editor สามารถเขียนโปรแกรมแบบ Block Programming ได้เพียงลากและวางโค้ด หากคุณกำลังมองหาวิทยาการหุ่นยนต์เดินตามเส้นและการเขียนโค้ดสำหรับเด็ก ด้วยรูปร่างหน้าตาอันแสนน่ารัก การเขียนโค้ดที่ง่ายมีสีสันสดใส นาทีนี้ก็คงต้องยกให้เขาแหละครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ